สมเด็จพระมหินทราธิราช พระนามเดิมว่าพระมหินทราธิราช หรือเรียกสั้นๆอีกชื่อหนึ่งได้ว่าพระมหิน เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 16 แห่งอาณาจักรอยุธยา พระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต ระบุว่าพระองค์ไม่เอาพระทัยใสในการศึก ทำให้การรักษาพระนครอ่อนแอลงจนเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง สมเด็จพระมหินทราธิราชมีพระนามเดิมว่าพระมหินทราธิราช ทรงพระราชสมภพราวพ.ศ. 2078 เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระสุริโยไทย มีพระเชษฐาคือพระราเมศวรผู้เป็นพระมหาอุปราช และมีพระขนิษฐาคือพระวิสุทธิกษัตรี พระบรมดิลก พระเทพกษัตรี และยังมีพระอนุชาและพระขนิษฐาต่างพระชนนีคือพระศรีสวราชกับพระแก้วฟ้า พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรระบุว่า พระมหินทราธิราชได้ตามเสด็จออกรบในสงครามพระเจ้าตะเบงชเวตี้ด้วย แต่ถูกทหารมอญล้อมจับพร้อมกับพระราเมศวรไปถวายพระเจ้าตะเบงชเวตี้ซึ่งประทับที่เมืองชัยนาท สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงทราบจึงส่งพระราชสารไปขอให้ปล่อยพระราชโอรสทั้งสองพระองค์คืนกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงตกลงโดยขอแลกกับช้างพายมงคลทวีป และช้างพายสี่มงคลไปไว้กรุงหงสาวดี สมเด็จพระมหาจักรพรรดิปรึกษามุขมนตรีแล้วก็ตกลงถวายกองทัพพระเจ้าหงสาวดีจึงยกทัพกลับไป หลังสงครามช้างเผือกที่ทำให้เสียพระราเมศวรแก่กรุงหงสาวดีในปีพ.ศ. 2106 สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงสละราชสมบัติให้พระมหินทราธิราช ซึ่งขณะนั้นพระชนมายุได้ 25 พรรษา สมเด็จพระมหินทราธิราชทรงคัดพระทัยที่ต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าเมืองพิษณุโลก ทรงปรึกษากับพระยารามแล้วจึงชักชวนสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชให้มาตีเมืองพิษณุโลก เมื่อทัพทั้งสองฝ่ายประชิดเมืองพิษณุโลกได้แล้ว ก็ยังตีเมืองไม่สำเร็จ เพราะมีทัพจากเจ้าบุเรงนองมาช่วยเมืองพิษณุโลก เมื่อแผนการไม่สำเร็จ สมเด็จพระมหินทราชาธิราชก็เลิกทัพกลับคืนกรุงศรีอยุธยา ทรงเห็นว่า สมเด็จพระมหาธรรมราชากลับหัวเมืองเหนืออยู่ข้างกรุงหงสาวดีและไม่ใยดีกับกรุงศรีอยุธยาแล้ว จึงอัญเชิญพระราชบิดาลาผนวดมาครองราชสมบัติดังเดิมในปีพ.ศ. 2111 และใช้โอกาสที่สมเด็จพระมหาธรรมราชากับพระนเรศไปเข้าเฝ้าพระเจ้าบุเรงนองที่กรุงหงสาวดี ยกทัพไปชิงพระวิสุทธิกษัตริย์ พระเอกาทศรส และครอบครัวของพวกข้าหลวงเดิมมาไว้กรุงศรีอยุธยา ขากลับสมเด็จพระมหินทราธิราชพยายามตีเมืองกำแพงเพชรเพราะทรงเห็นว่าเป็นกำลังฝ่ายข้าศึกแต่ไม่สำเร็จ สมเด็จพระมหาธรรมราชาทราบข่าวทั้งหมด จึงทูลฟ้องพระเจ้าบุเรงนอง พระเจ้าบุเรงนองจึงยกทัพใหญ่มาอีกครั้งในเดือน 12 สามารถปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ได้ แต่ตีพระนครไม่สำเร็จ ระหว่างนั้น สมเด็จพระมหาจักรพรรดิประชวรได้ 25 วันก็เสด็จสวรรคต สมเด็จพระมหินทราธิราชสืบราชสมบัติอีกครั้ง แล้วทรงมอบหมายให้พญารามบัญชาการรบแทน ส่วนพระองค์ประทับแต่ในพระราชวังไม่เอาพระทัยใส่ในการศึก ฝ่ายพระเจ้าบุเรงนองมีพระราชสารถึงสมเด็จพระมหินทราธิราชว่า ถ้าส่งตัวเจ้าพญารามมาให้จะยอมเป็นราชไมตรี สมเด็จพระมหินทราธิราชก็ยอมทำตาม พระเจ้าบุเรงนองก็ให้กองทัพพักรบไว้ ต่อมามีรับสั่งให้พระสังฆราชกรุงศรีอยุธยาไปแจ้งแก่กรุงศรีอยุธยาว่า ถ้าพระเจ้าแผ่นดินและขุนนางทั้งปวงออกมาถวายบังคมแก่พระองค์ ก็จะรับพระราชไมตรี ทรงรออยู่7 วันก็ไม่ได้คำตอบ สมเด็จพระมหาธรรมราชาออกไปเจรจาก็ไม่สำเร็จ พระเจ้าบุเรงนองจึงรับสั่งโจมตีกรุงศรีอยุธยาต่อ ระหว่างนั้นพระเจ้าลูกเธอพระศรีสวราชนำกองพล 15,000 มาช่วยป้องกันพระนครโดยไม่ได้ปรึกษาพระราชบิดา สมเด็จพระมหินทราธิราชเห็นว่าพระราชโอรสทำตามอำเภอใจจึงรับสั่งให้พญาธรรมาคุมตัวพญาศรีสวราชไปสำเร็จโทษณวัดพระราม บรรดาทหารก็เสียใจ แต่เห็นแก่สวัสดิภาพของครอบครัวจึงมุ่งรักษาพระนครต่อ ฝ่ายสมเด็จพระมหาธรรมราชาคิดอุบาย เหตุให้เจ้าพระยาจักกีเป็นไส้ศึก พระเจ้าบุเรงนองก็ยินดีตามทำตามแผน สมเด็จพระมหินทราธิราชหลงเชื่อว่าพญาจักกีหนีมาได้จริง ก็พระราชทานรางวัลและมอบหมายให้บัญชาการรักษาพระนคร พญาจักกีทำหน้าที่เข้มแข็งอยู่เดือนหนึ่ง จึงเริ่มทำให้กองกำลังกรุงศรีอยุธยาอ่อนกำลังลง พระเจ้าบุเรงนองทรงทราบก็รับสั่งให้ นายทัพในกองเข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยา จึงเสียกรุงในวันแรม 11 ค่ำเดือน 9 พระมหาอุปราชากรุงหงสาวดี และสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช พาสมเด็จพระมหินทราธิราชไปเข้าเฝ้าพระเจ้าบุเรงนองที่พระพาวัดมะเยง พระเจ้าบุเรงนองตบพระหัตถ์ที่พระราชอาสน์ทูลเชิญสมเด็จพระมหินทราธิราชให้เข้ามานั่ง สมเด็จพระมหินทราธิราชก็คลานเข้าไปแต่ไม่ถึงที่พระราชอาสน์ พระเจ้าบุเรงนองยื่นพระสีมาให้ สมเด็จพระมหินทราธิราชไม่ทรงรับ เมื่อพระเจ้าบุเรงนองยื่นพระสีมาให้ ทรงรับไว้อยู่คู่หนึ่งจึงเสวย พระเจ้าบุเรงนองเชิญสมเด็จพระมหินทราธิราชไปอยู่กรุงหงสาวดี โดยระหว่างรอเสด็จให้อยู่ในความดูแลของสมเด็จพระมหาธรรมราชา และให้มหาอุปราชาเข้าไปกวาดต้อนครัวเรือนชาวกรุงศรีอยุธยาและรูปหลอส่งไปกรุงหงสาวดีทั้งหมด เมื่อสมเด็จพระมหินทราธิราชตามเสด็จถึงเมืองแคงก็ประชวรหนัก แม้พระเจ้าบุเรงนองจะคาดโทษแพทย์หากรักษาไม่หาย และได้เสด็จมาเยี่ยมให้กำลังใจ ไม่นานก็สวรรคตสิริพระชนพรรษา 34 พรรษา พระราชทานเพลิงแล้วให้ทหารนำพระอัฐิ พระสนม และเครื่องราชชูปโภคมาส่งกรุงศรีอยุธยา
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป